เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมไปเลยเหรอ
ไป มาเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
เบสสี่นะเบสสี่นะเบสสี่นะ
โกโก
มันทำ
แบ่งกัน
มันทำได้สูงสุดสะท้อนสี่ใช่ปะ
ยัง
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
เล่นสะท้อนตีกันเลยอ่ะเนี่ย
เล่นสะท้อนสีเลยเหรอ
เอางั้นเหรอ
แล้วกูว่ามีถึงสะท้อนห้าที่แล้วก๊อปรัวๆ
โอ้แพ้กันไม่พลาด
เบสสี่หรือเบสห้าก็ได้ครับ
สับถึงห้าได้ป่าวะ
ไม่รู้
ได้สาม
อุ้ยเอจีบวกว่ะนาย
ได้ทุกเบสได้ทุกเบส
เราเอจีบวกว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยนี่ก็เอจีบวกว่ะ
เฮ้ย มา
อุ้ยเอจีเหมือนกัน
ทูเราทูเราทูเรา
มันสะท้อนไหม
กูรักกูรักกับน้องแล้วกูรักน้อง
โอ้
เอ้ยจัดไปดิ
ต้องให้มาทูก่อน
กูได้ชากูได้ชา
โอ้ยแล้ว
ต้องให้มา
น้องกู
บัฟอย่าง
ทูก่อน
ได้ชา
เทพพวกกูบัฟอย่างเทพกูบอกเลย
เปิดโล่เปิดโล่พี่เขตเปิดโล่
ไว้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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไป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 
ไว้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 
เบสเต็มนี้ได้แล้ว
มาดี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 
เบสเต็มได้เหมือนกัน เป็ดป่วยเบสเต็มได้
เอาแกะก่อนเอาแกะก่อนเอาแกะก่อน
โอเค
อย่าเพิ่ง
ไล่แกะ
มีสะท้อนเกม
ลุม
ไล่แกะ
มีสะท้อนน้องเกม
ลุมลุมลุม
ไล่แกะเรา
มีสะท้อน
ลุม
ไล่แกะ
โอ้หายหายจริงหายจริงแกหายแกหาย
ลุมเอาแกะตาย แกะแกะ
แกหายแกหายแกหาย
แกะตายแล้วแกะตายแล้ว
เอาแกะกูไปไหน
โอ้
เฮ้ยมึงพับน้องไข่ต้มก่อน
เฮ้ย
โอ้ยถอน
เฮ้ยน้องไข่
ไอ้
อุ้ย
ต้ม
เหี้ย
กูโดนสะท้อน
ไข่ต้มแข็งแกร่งไง
น้อง
อุ้ย
ไอ้สัก
ไข่ต้มไป
ไป
อุ้ย
อุ้ยสะท้อนไปหาใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
นี่ไป
โอ้ย
หนึ่งรอบ
กูโดน ไอ้บอสฆ่ากู
อุ้ย
นี่วัตถอน
วันตะท้อนก็ไม่พักแล้วไม่เห็นตะท้อนด้วยนะอยู่ในน้ำมันอ่ะ
ไปเกม1,200ก๊อฟ
โอ้ ไอ้เหี้ย
3 2
เหลือใครเหลือใคร
1โอ้ยมันไปแล้วมันรับไปแล้วโดน
เอาแกะก่อนเอาแกะก่อน
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นของ
ชิงไม่ได้เล่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย กูกดกลับแคมป์ไอ้เหี้ย
เหรียญเยอะจัดอะ
ไม่ไหมไม่ไหม
ไอ้แก่
เอาตัวอะไรมาก็ได้ป่ะแมวจำเจกัน
จริงจริงตัวอะไรก็ได้ไหม
โอ้ยรหัสนี้มีตัวอื่น
มีแต่เพชร
มีแต่แมว
มีแต่แมว
ถ้าใครสร้าง 1/4ไว้แล้ว
แล้วเคย7/3อยู่นะไอ้ภูมิ
โอ้โห
อ๋อไอ้บาร์เล่น
หาของ ด้านไหนอะ6กับ8เหรอ
โอ้ยมี
เออ
โอ้ย
ลิง
6 8
แล้วแกะ
โอ้ย
มีฮีโร่ลิง
โอ้ยฮีโร่ลิง
แล้วทีมกูแกะ2แค่นั้นแหละ
โอ้โหดูข้างล่างมึงดูข้างล่าง
แยกแจ๊
คนละฝั่งไหม
แบ่งแกะปะแบ่งแกะปะ
ไอ้นี่
ไปเลยนะโอ้ย
โอ้โหฮีโร่ค้างคาวไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียฮีโร่โก
โอ้โหไม่ต้องห่วงข่าวไม่ได้เล่นไอ้สัตว์แมวเยอะขนาดเนี้ย
ไอ้เอาข้าวก่อน
เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อน
เปิดบานวาร์ปใส่ขาวไม่หยุดแต่กูบอกเลย
เฮีย
ซาชาไม่จับแล้วนี่
เอา
ซาชาบอกหาคนไม่ได้จริงจะเพิ่มตี
อุ้ย อุ้ยเอจีรถเอจีรถ
ไปรวมบัฟที่ขาวรวมบัฟที่ขาวรวมบัฟที่ขาวเดี๋ยวเพิ่งเปิดโลกแล้ว
เอายังอะเอายังอะ
เปิดไปแล้ว
รวมแล้วรวมแล้ว ทูไอ้ขาวเลยทูไอ้ขาวรวมให้บัมเยอะๆไอ้ขาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องไปเอาข้างคาวก่อนน้อง
เฮ้ยเอจีเอจีเอจี
ไอ้เหี้ยแล้วเลือดกูไม่ลง7ไงทีเนี้ย
ห้ามดีตาห้ามดีตาห้ามดีได้ไหม
สุ่มใหม่สุ่มใหม่
โอ้รักกูลดเลยทีนี้
เอจีเอจี10 วิ10วิ
โอ้โหได้วิทย์3รอบติดกูอยากจะต่อยจอไอ้สัส เหี้ย
เฮ้ยเขาวิ่งอ้อมมาแล้วเขาวิ่งอ้อมมาแล้วเขาวิ่งอ้อมมาแล้ว
เข้ามาเขาจะซัดมาแล้วว่ะเขาจะซัดมาแล้วว่ะ
เอาชิ้นหน่อยเอาชิ้นหน่อย โอเคไปเลย
อุ้ยอุ้ย แกะก่อนเอาแกะก่อนเอาแกะก่อน นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโดนดิด
เรามี damage ไหม
เอาไปจ้าเอาไปจ้า
ไปไปก่อนเลยคนแรก
ไป
ไป
ใบชา
จ้าไป
เดี๋ยวเป็น
นู่น
โดนดิด
ไปจ้าไป
ตัว
ไก่ต้มอยู่นู่นไก่ต้มอยู่นู่นไก่ต้มอยู่นู่น
ก็โอ้ยโอ้ยลิงมีบัฟนะตัวนี้บัฟลิงนะ
โอ้ยสะท้อน
ไหนลิงอยู่ไหนวะ
สวย
โอ้ย
โอ้ยบัฟครบอ่ะ
สวย
ข่าวไม่ตาย
เดี๋ยวนะ
มึงก็ไม่ตาย
อุ้ย
ดู
โอ้โหไอสัตว์โดนขังไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูต้องเอาแก่ละ
วัดสะท้อนวัดสะท้อนวัดสะท้อน
กูต้องเอาแก่ละ กูต้องเอาแก่ละ
ล้มล้มล้ม
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เขาข้างหลังเขาข้างหลัง
โอ้ยอย่าทำขาวอย่าทำขาวอุ้ย
เออ
สะท้อนไปแล้ว โอ้เมื่อไหร่ตายวะไม่มีซับใบไอสัตว์แก่อะ เหนื่อยจัด
กอบลิงกอบลิงได้กอบลิงได้บาดลิงแล้ว
โอ้โหโอ้โห ลิงกูถูกกระทำ
เอ้ยไม่ล้มเอ้ย
นี่ฟูบัฟฟูบัฟแน่บัฟลุงจัดอะแกกูดูยัง
เอ้ย โอ้โห
เครื่องแบบแจกจ่ายครับ
<laughs>
โอ้
โอ้ยล้มแล้ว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 โอ้ยทำไมไม่ได้ เหี้ยลิงมันไม่ตายสักที
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยลิงแม่งทนจังวะ
ตายแก่กว่านี้ไม่มีอยู่ว่า
โอ้ย
อี อ่า
โอ้
เอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ทางข้าวกับเรานอนเหงาเหงา
เฮ้ยเขาชุบข่าวแล้วน้อง
เฮ้ย เอ้า
ก๊อปปี้ก๊อป
โอ้ยข่าวกูไม่ได้เล่นข่าวกูไม่ได้เล่น
ลงไปเขาไปคนแรก
แมวเราไปไหนกัน
เราต้องเอาครับ
นอนเหงาเหงาอยู่
กระทืบแกะ
แมวตายแล้วไงน้อง
ไม่ตายตรงไหนกันนะ
อุ้ย เอาคิดหน่อย
เห็นค่ะ
เห็นได้เห็นได้
อย่าบอกกันอย่าบอกกันอย่าบอกกันนะโอ้ยได้บัฟอีก
เอาไป
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกอบลิงกอบลิงสวยสวย
ลิงตายลิงตายลิงตาย
เฮ้ย
สวยสวย
โอ้ย
โอ้ยใครสุ่มใครสุ่มแล้วแม่งก็ถอนเข้ากูเนี่ย
เฮ้ยอย่า
โอ้โหดีเทคดีจังไงไข่ต้มนะ
เฮ้ยเอากีหน่อยขอเอากีหน่อย
เอ้ยเอา
ลิงเกิดลิงเกิด
กูไม่รู้แล้วใครเป็นทีมใครเนี่ยไอ้เหี้ย
แกขอเอากีหน่อย
โอ้โห
เอามันเอามันอาจีจี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่า
ตายแล้ว
จะล้มยังอะ
ตายแล้วจีจี้ตายแล้ว
เอามามาเอาให้ล้มเอาให้
โอ้ย กลับ
มัน
ล้มเอ้ย
มาแล้ว
ชุบแล้วมันชุบ
อุ้ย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 มัน จุบมันจุบมัน
I'm back I'm back I'm back แค่นั้นแหละ
จุบ
เออ
อุ้ยกูลั่นซับชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงไปแล้ว
ลิงตาย
แต่แกเมื่อไหร่จะตายเนี่ยล็อก
ยังยังยังกูยังไม่ตาย
จริงล็อกแกหน่อยจริงล็อกแกหน่อยจริงล็อกแกหน่อย
แล้วแกหน่อย
ทำไมเกมนี้เป็ดเกมนี้เรานั่งนอนเหงาๆวะ
ปาเบ็ด
ล็อกแกหน่อย
เราหน่อยไป
มึงเล่นตัวไหนเล่นตัวบิทเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เออ
ไอ้ลิงเมอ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 จริง
ไปอย่าทำอะไรแกะเรา
เออ
ตายยากเหรอแกตายยากเหรอ
โอ้ย
ตายยากตายยากก็ต้องโดนตายยากก็ต้องโดนอย่างเงี้ย
ตายยากก็ต้องโดน
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ทำอะไรแกะเราอุ้ยไม่โดน
อะไรเหรออะไรเหรอขอหน่อยอุ้ยดูหมอ
โอ้โหต้องวัดสะท้อนกับมันวะไอ้ตัวนี้
มาดิมาดิ
เฮ้ยตัวนี้มันสะท้อนดีด้วยดิ
เอากูตื่นเดี๋ยวเหรอ
โอ
นี่ไปหนึ่ง้คนเลยใครใครใครวัดอีกไหม
ย
ก็มาดิก็มาเลยโอ้
นี่ไปคนหนึ่ง
มาดิมาดิมาดิ
ยเสก 3 อันติดเลยสัส มึงเกินไป
มาดิ
นี่ไง นี่ไง
อุ้ยอย่า
แล้วกูใช้ damage เล็กๆแล้ว
หมอสู้
โอ้ย
กันใช้ damage
อุ้ย
หนึ่งฮะ
น้อยๆกับมันใช้ damage น้อยๆ
อย่า
โอ้โห
กับมันเดี๋ยวสะท้อนเลยไอ้วัดวัดนี่วัดอันนี้วัด
โอ้ย
เออ
เอาวัดวัดเราก๊อปเราก๊อปผมก๊อปผมก๊อป ได้ได้ได้
ทูทูทูบัฟใหญ่เลย
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ยัง
เราก๊อปเราก๊อ
เอ้ยเกิดบ่อยเกิน
ไม่ตาย
สะท้อนเหรอสะท้อน
ปเราก๊อป
เกิดบ่อยเกินเกิดบ่อย
เหรอเราอะ
เอ้ย
โดน
อุ้ย โอ้ย
โดนแค่นั้นแหละกูยังไม่ตายอีก
เอาก็ไม่ตาย
โอ้ย
นี่
เออ
ตายแล้ว
ตายแล้ว เหี้ยมันเกิด
นอนเหงาๆตั้งแต่วินาทีแรกอะ
ไปละ กลับไปอัพเกิด2เด้อ
แตก
อุ้ยเหี้ยกลับแคมป์ไกลยัง
มันก็